สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้ะตอนนี้กำลังอยู่ซอย7อยู่จ้ะ มากินคาปูชิโน่นำกันเด้อพี่น้องนะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้า มันสิหนวกหูหน่อยนึงเด้อพี่น้องเขาเฮ็ดถนนเด้อพี่น้อง มากินคาปูชิโน่นำข่อยเด้อ โอ้เจ็บตูด โทษทีพี่น้องนั่งมันบ่มีเบาะมันก็เลยเจ็บ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ มากินคาปูชิโน่นำกันเด้อค่ะคาปูชิโน่กาแฟเด้อจ้ะพี่น้อง คาปูชิโน่ พี่น้องเด้ออยู่ซอย7เด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้ พี่น้อง อย่าลืมมาเที่ยวบ้านข่อยเด้อ คันพี่น้องมาเที่ยวบ้านข่อยข้อยก็บ่ได้ไปกดไกกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะพี่น้องข่อยก็บ่เห็นทุเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องเข้ามาก็สิเห็นข่อย ข่อยก็สิกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็สิไปเยี่ยมสู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ คันไปช้าหน่อยหนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่า ผู้ติดตามมันหลายพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตาม พี่น้อง ตอนนี้เขาก็นั่งอยู่ซอย7เด้อพี่น้องเสียงดังมากเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาเฮ็ดถนนเขาปรับปรุงใหม่เด้อพี่น้อง ปรับปรุงถนนใหม่ เขาสิเฮ็ดที่จอดรถใหม่พี่น้องมีหลายๆนะ เขาสิให้มีซุหม้องที่จอดรถ จอดรถกว้างนะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ สำเร็จก็ ให้กำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องให้กำลังใจพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะพี่น้อง สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อจ้ะอย่าท้อถอยเด้อพี่น้อง ท้อได้แต่อย่าถอยเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ คันเจ้าท้อเจ้าก็มากินคาปูชิโน่นำข่อยเด้อพี่น้องมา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 กินนำกัน ตอนนี้ก็นั่งอยู่ซอย7เด้อพี่น้อง ซอย7จอมเทียน พัทยาจอมเทียนเด้อพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิให้คลิปปังๆคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คันข่อยสำเร็จข่อยสิเต้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมถ่ายทอดสดวิดีโอพร้อมพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามมา YouTube ด้วยพี่น้องจ้า อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง YouTube ก็ชื่อ YouTube ก็ลำไพ ศรีบุญเรืองเด้อพี่น้องเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง คันพี่น้องมาเยี่ยมบ้านข่อย ข่อยก็สิไปเยี่ยมคือกันล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อจ้า คันไปเยี่ยมพี่น้องช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อจ้า บางทีไอ้โทรศัพท์ ไอ้อินเทอร์เน็ตมันก็ช้าพี่น้อง บางทีอินเทอร์เน็ตมันช้า ข้อยก็ไปหาพี่น้องช้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งอยู่ซอย 7 เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง มาดื่มคาปูชิโน่นำกัน บ่หลับบ่นอนดอกพี่น้อง
เขาบอกว่ามันเหม็น แต่ว่าผมก็เลยลองดูว่ามันหอม เขาบอกว่ามันดมตอนเนี้ยมันเหม็นนะ แต่ว่าพอไปจุดปุ๊บมันหอม พวกหวาน
สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปของข่อยเด้อพี่น้อง มันเสียงดังเด้อพี่น้อง เขาเฮ็ดถนน ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันเสียงดัง แมคโครเพิ่นน่ะตอกเสาเข็มเด้อพี่น้อง แมคโครเพิ่นตอกเสาเข็ม เพิ่นเฮ็ดถนนใหม่เด้อพี่น้อง ซ่อมแซมใหม่พี่น้อง ตอนนี้จอมเทียนน่ะซ่อมถนนใหม่เด้อพี่น้อง เพิ่นสิทยอยซ่อมไปทุกหม่องทุกหม่องเด้อพี่น้อง มันหนวกหูพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ข้อยก็สิไปเยี่ยมทุกบ้านเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย